ไม่เหลือ อีกแล้วครับท่าน
กำมัง
กำมัง ใส่สวยด้วยพี่น้อง แก้วแก้ว <laughs> ครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆครับผม ก็ มาพบมาปะกันเช่นเคยนะครับพี่น้องกับพานนุครับผมทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆวันนี้ก็มาหากินทางน้ำครับผม มาพามาตกปลาครับผม วันนี้ก็ พอดีได้เกียรติรับเชิญ จากแขกลืมกด นี่ครับท่านเป้า จากทีมจากทีมงานคันโกงแต่ครับผม วันนี้เราจะมาหากินทางน้ำครับ มาตกปลา ก็ได้แล้วแหละครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายสักทีหนัวคูกับเครื่องบินครับ บินฉากหัวเหรียญอยู่นี่ <laughs> ไปพี่น้อง ไปดูไปลุ้นกันเลยแหละครับ ว่าจะพอมีใส่มีตัวมาอู้ปลาขึ้นดีจัง
เบ็ดขาดครับมัดใหม่
อันนี้ปลากินเมื่อกี้นี่ครับเบ็ดขาด กำลังมัดใหม่ ทางชิงเลี้ยวทางธรรมดาแหละครับ ขาดทั้งคู่เลย น่าจะมีใส่แล้วครับ ไปพี่น้อง ไปดูไปลุ้นกันเลยครับ
ไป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  ไปด้วย ไป
ลง กำลังกำลัง ไปแล้วไปแล้ว ลงแล้ว นี่ นี่ไม่ใจนี่ว่า แหมกำลังใส่นี่พี่น้องเอ้ยตักขึ้น คัก เออ ยังใหญ่ แก้วแก้ว ไปลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวค่อย ไม่เหลือ อีกแล้วครับท่าน
กำมัง
กำมัง ใส่สวยด้วยพี่น้อง แก้วแก้ว เรียบร้อย ไป ลุ้นกันต่อเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง
อ๋อมันกิ่งไม้ มันก็เลยรู้สึกหนัก
โอ้โห <laughs> ใสสวยใสสวยพี่น้อง
สงสัยมันเกาะกิ่งไม้นี่แหละมันถึงไม่ไปไหนสักที
อ่า ไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ
อูกะละมังมีแต่
กะละมังมีแต่ไซส์สวยๆเลยกะละมัง
เฮ้ยมันติดมันไม่ลงเลย สองตัวละ มันกระชังมันโยนไว้อีก
เอาเดี๋ยว
นี่ก็ขยับยากเหลือเกินตรงนี้ นั่งแล้วเหมือนลงหลุมน่ะ
ได้ที่พอดี
เออมันเป็นหลุมเลยเนี่ย คือ นั่นก็ไม่กินเลยก็เก็บเก็บ
เอ้า กินกิน
เก็บชิงหลิวมามันก็
ได้ละปลา เออ
อีกแล้วนี่
หยุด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  อีกแล้วครับท่านไปอีกแล้ว
เออ เนี่ยมันเป็นหลุมพอดีตรงนี้
เอาปล่อยทำ
ยุยุ โอ้ยัง
อยู่ไหม ไป ไปดิ
อยู่นะ
อยู่ จะดูมาลำอีก ตะเพียน
โอ้โห
แก้ว เบ็ดมันง่างเนี่ยเบ็ดมันอ่อนนี่คัน เปลี่ยนเบ็ดใหม่ ไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ
ฮะยัง
ลุดลุดลุดจัง ไปดิ ไปอีก โอ้ยมันทันเว้ย
เอาเชือกเอา
โอ้ ตัวใหญ่
บอไม่ใหญ่มาก แต่ก็ใหญ่
ใส่ใหญ่พี่น้อง ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
มึงอย่าขาดอีกนะ
ใส่ใหญ่เลยว่า ใจเย็นใจเย็น อู้ตัวงามพี่เป้า อู้
โอ้ยอีกนาน อีกนาน
โอ้คันนี้ก็กิน <laughs> โอ้นั่นดีปากกาเขาจริงเดี๋ยวนั่น ว่าเร็วไหมล่ะ ใจเย็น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  ฟึบโอ้
โอ ยทำไม้มีที่ตักนี่เนาะ
เจ็บปวดเลยทำให้มีทีตักนี่
โอ้ ย
เขาจริงปากกาตอนนี้เห็นขึ้น แน่นอนเลย <laughs> อ่ะ
โอ้ย
ถ้าไม่มีทีตักนี่เรียบร้อยจริงนะนี่
โอ้โห
สองทีแล้วพี่น้องขาดทีหนึ่งกับอย่างกันนี่แหละ อืมใส่ใหญ่เลย
โอ้โห เต็มปากเต็มคำ
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ เมื่อกี้ขั้นนี้ก็กินอยู่สงสัยจะคายแหละ ไป มันนาอยู่เหรอหน้าคัน
อยู่แล้วนานแล้ว เอามากิน ลึก
อยู่ อยู่อยู่
โอ้
นี่ไงปลาสอยปลาสอยมาแล้ว
มาแล้ว
ปลาสร้อยปลาสร้อยมาแล้ว
ปัญหาคือ
มา
มีครีมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ดึง
อันไหนนู่นนะ
อืม ดึงสิ ดึงสิ ไป ไม่เหลือ
ไม่เหลือ สร้อย อืม
ปลาสร้อยอีกแล้ว นี่ ปลาสร้อยปลาสร้อย แก้ว ไป มัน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 
ผมชิงชิงนิ้วจะเข่าปลาซอยนี่ไม่เข้าแต่ปลาใหญ่ทั้งนั้น
เออ ต่อพี่น้อง เหลือยังเหลือครับ
ไกลแล้วแหละ
ที่เดิมที่เดิม
โอ้ยโง่จน
ปลาทูพี่น้องปลาทู เมื่อกี้นี่ แก้วแก้ว ไป ปลากิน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  เอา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 อย่าดิ้นสิอย่าดิ้นสิใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ตัวใหญ่นี่ตักไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตักไหมตักไหม โอ้
ปลาสอย ไปพี่น้อง ซอยซอย
ตักไหม
ตักไหม
เห็นมันตึงมือนะเมื่อกี้นี่
อืม
โอ้ยลืมไปเบ็ดฝรั่งไม่ต้องตัก
ครับพี่น้อง เริ่มเงียบแล้ว ได้เวลาเก็บเบ็ดกลับบ้าน ครับผม เชิงเงียบแล้วครับ นั่งง่วงเหงาหาวนอนแล้ว เงียบมาได้สักพักหนึ่งแล้ว กินดีอยู่ช่วงเดียวลุมลำลุมลำแล้วก็หาย ครับผม เดี๋ยวจะได้เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง เอาเอาเอา เพราะว่าที่เก็บเบ็ดกลับบ้านเชิงกินเลย สะดวลำแล้ว ขาดแล้ววะ โอ้สะดวขาบ ขาบยังโอ้มีเดียวเดี๋ยวขาดเลยด้วย
ขับแล้ว
สะดวขาบ เนี่ยคันเกือบตกน้ำ โอ้โห ปลาไซจะรู้ขาบว่ามันกินมันกัดไอ้นั่นเว้ยกัดไอ้ตอนที่นั่นเนาะตีตีให้มันกินมันไม่กินเว้ย
อืม มันฉลาดจังวะ
อืม
มันรอกินแต่ปลาติดเบ็ด
แต่พอละแม่มันเงียบปลาจะรู้กวนครับพี่น้องแต่แต่ปลาซอย ตัวนี้ ไปเก็บเบ็ดตะบานครับ ครับพี่น้อง ผลมาชมผลงานรวม ปลารวมปลารวม เดี๋ยว แกหมัดก่อนครับพี่น้องหมัดดีพูด เอ้ย ผลงานรวมปลารวมของทีมงาน คันโกงแตะพี่น้อง วันนี้ อือหือ นี่ เป็นจังใดบัดนี้ เห็นบ่พี่น้องอือหือ สุดยอดครับพี่น้อง ดู ใส่สวยๆ แจ่มๆใหญ่ๆเลย เต็มคาราเบลอีกแล้ว
อืมเป็น
ไปพี่น้อง วันนี้ก็ ลาเพียงแค่นี้
ครับ
ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับ
จากทีมงานครับผม